นะแม่
เผ็ดปะล่ะ
เอาชิมก่อนไง
ยาพัด เฮ้ยเฮ้ยไปนู่นแล้ว
ปล่อยมันพริกอะไรนะ
พริกหยวกยัดไส้
EP ไหน EP 2เรามากินพริกหยวกยัดไส้กันนะทุกคน
เฮ้ยไปนู่นแล้ว
นี่แล้วเราก็ย่างกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
เนี่ยหนูมังงอหนูมังดิ
หนูจะทำอะไรล่ะ
เอามา
ไม่โนเว ไหนมึงเปิดดิจูนเปิดดูดิ อ๋อมีนั่นอีกใช่ป่ะ เออแล้วก็นี่ย่าง
อุ้ยไฟแรง
น่ากินน่ากินพริกดิพริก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 
ร้อน
หาอะไรมาพริกดิ
แต่ที่ไปไหนวะ
ไม่รู้ว่ะนั่นแหละต้อมช้อนต้อมเอา เร็ว ไม่เอา หน่อยเดียวเองตัว
หืม
ยังไงกลับยังตัว อย่ามาแห่มาห้ากับป๋านะ
ยังตอนนี้ยังไม่ไหม้
บ้านนี้รถมันเยอะเว้ย <laughs> มันสำคัญ
สว่างสว่าง
อะไร อายา น้องแบงค์ถอย
มาไม่แม่นะไม่เห็น เลยว่าแล้วไง
ย่างพริกกันเลย
เสร็จยังจะเสร็จแล้วใช่ปะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวก็กินได้
อ่ะ
กินยังไง
กินเลย
กินเลย
ก็ทำพริกเลยเหรอ
พริกเออกินทั้งพริกนั่นแหละ
เออ พริกไม่มีเม็ด
ลองดู
ใช่ผักหวานเร็วๆกูต้องใช้ส้อมควย
มัน ดู
ร้อน
ร้อนเปล่า
เอาพี่โยกินดิพี่โยอยาก
เผ็ดบ้างอะไรบ้าง
กินยังไงอะ
ยาดูหนูนะ
กินเลยน่ะไอ้เหี้ยหมู
แต่ครึ่งตัว
นี่แม่เจ๋งไหม
ร่นแล้ว เดี๋ยวอันนี้ให้พ่อ
กินไป
เดี๋ยวเราย่างใหม่ ตามพี่ไม่ข้างหรอก เนาะ
นั้นมันจะเผ็ดหน่อย
มันติดหมูเลยอะ
เผ็ดเผ็ดหวานหวาน
แม่จูน
หวานว่าหวานพริกว่า
แม่จูน
ไม่หวาน เผ็ด
แม่จูนหนูว่าแม่จูนเรียกพี่ฟ้าลุงไม้พี่อุ้มมาได้นะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ร้อนไหม
เฮ็ดเฮ็ด
ร้อนเหรอ พริกไม่สุกเหรอ หมูสุกปะ เผ็ดปะ อร่อยปะ
อะไร
<laughs> ไอไปให้ปู่ชิม
รสชาติกลมกล่อมแม่ครัวชอบ
เฮ้ยไม้แหลมกูคืนมา
แบงผมเขา ลูกเข้าไปจ้า
แรงเดี๋ยวตัวเองย่างนะเขาไปให้ย่ากินนะสองอันตัวเองเรียกให้ย่าดิ
ไม่ต้องใส่น้ำจิ้ม
มองแสบจิ้มเลยป้าวิ่งไปให้ย่าดิ วิ่งไปให้ย่าดิ
อร่อยดีนะครับแต่ต้องใส่น้ำจิ้มหน่อยอร่อยโคตรอร่อย แล้วก็เกือบจบแล้วนะครับสำหรับคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเคยทำมาแล้วล่ะนะครับผม ไอ้พริกหยวกยัดไส้นะครับยัดหมูนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม